สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างเกาะสวรรค์ของแก๊งหมีกัน เราเคยสร้างเกาะสวรรค์ลอยน้ำของพวกเราแล้ว แต่ว่าเราไม่เคยสร้างให้แก๊งหมีแก๊งหมีก็เลยบอกว่า
ไม่ยอมไม่ยอม
แก๊งหมีไม่ยอมเราก็เลยจะต้องสร้างงั้นไปลุยกันเลย
โอ้โห let's go
ของมาถึงยังวะบอส
มาถึงแล้วครับพี่
เฮ้ยของมาถึงแล้วอยากให้ตำรวจรู้เชียว
ดินเหนียวดินเหนียว
มันคือดินเหนียวนะครับผมมีดินเหนียวนะครับทุกคนนะนี่
โอ้
โอ้เอาไว้ใส่บ้าน
ช่ำ
โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะลงมือทำสร้างโครงสร้างกันก่อนกับฐานก่อน ตามมา
อ้าว
พี่เมย์แม่งตัวถ่วง มา นี่ฐานของเรา เฮ้ยเจ้าจะสู้ข้าเหรอ เย้ เย้
โอ้ยนี่ เอาไป โอ้โห
เฮ้ย
ต้องล็อกเลยเหรอ นี่โอเค
จิ้ม
ลงไปเลย
จิ้มยังไปเลย
ทำไอติม
ฟางจะเป็นตัวเชื่อมดินเหนียวนะพี่เมย์
ใช่
ทำให้เราสร้างบ้านดินเหนียวได้เลย
ได้เลยเอาโปะหน้าได้ไหม
แบบไหนแบบนี้เหรอแบบนี้เหรอ ดวงตาของฉันมันมืดมิด มืดมิดดวงตาของฉันดวงตาของฉัน ดวงตา
อะไรวะ
ดวงตา ไม่รู้ตัวเหรอ
คืออะไรอ่ะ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 
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเกาะสวรรค์ของลูกๆเรานะครับทุกคน <laughs> เป็นไปด้วยความยากลำบากมากๆนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์เกาะสวรรค์ของแก๊งหมีกันนะครับเพื่อนๆบ้านของแก๊งหมีก่อนเลยครับทุกคนมันเป็นบ้านดินเหนียวนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นหน้าต่างรับลมนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มีเวลาสร้างบ้านข้างในเฟอร์นิเจอร์อะไรให้เขานะครับมันก็จะเป็นไม้อาจจะเดินเข้าไปได้นี่ประตูเข้าไปนะครับผมใช่ครับผมคนแรกเลยนะครับผมหมอปลาสร้างให้ครับ หลังคานะครับทุกคนนะเราก็ตกแต่งด้วยสีเขียวนะครับก็เป็นพรมเขียวธรรมดาแล้วก็มีต้นไม้ใบไม้ปลอมแล้วก็มีนี่ครับผมมีทรายมีดินนะครับออกมาก็จะแบบนุ่มจริงๆแล้วเราสามารถปลูกหญ้าได้ด้วยนะครับทุกคนนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น slope ลงสำหรับหมาตัวไหนที่เก่งแล้วเนี่ยเขาจะเดินขึ้นมา เข้าบ้านได้เลยโดยที่เราไม่ต้องอุ้มไงครับทุกคนโคตรเจ๋งนะฮะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูระบบน้ำกันนิดนึงครับเพื่อนๆจุดเด่นไฮไลท์คือผมเนี่ยทำน้ำตกครับทุกคน พี่เมย์ recommend มาว่าพี่เมย์อยากได้น้ำตก
อยากได้น้ำตกมาเล่นกับมาเฟีย
อ้าว
เล่นด้วย
กังฟูด้วยเหรอ เกาะสวรรค์ไม่มีที่ให้กังฟูอีกแล้ว มันใหญ่เกินไป
น้อยใจจังเลย
ไอหมู ไอหมู
ไม่สนใจ
ไอหมู ไออ้วน ไออ้วน
เติมเตรียมเติมเตรียมเลย
โอ้ย สนใจไหมคะเกาะสวรรค์ของหนู
สนใจไหมเล่นไหม
ป๊าป๊าอุตส่าห์สร้างเกาะสวรรค์ให้ทำไมไม่สนใจเลย มันเขี้ยววะมันเขี้ยววะ มุดจูจูมาดูเครื่องปั๊มน้ำตรงนี้ฮะน้ำเนี่ยจะเข้าจากตรงนี้นะครับพอสูบเข้าไปปั๊บเข้าตัวเครื่องปั๊มน้ำจะยิงออกมาตรงบริเวณตรงนี้ครับทุกคนอุ้ยยังไม่ได้ดึงป้ายออกเลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรของใหม่ดึงน้ำออกมาปั๊บใช่ไหมครับ
ก็จะมีน้ำตกมาตรงนี้
น้ำตกมาตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยตรงนี้จะเป็นท่อครับทุกคนเนี่ยผมฝังท่อไว้นะครับท่อสีฟ้าเนี่ยจะดูดน้ำเข้ามาในตัวเครื่องส่วนท่อสีดำเนี่ยจะปล่อยน้ำออกมาช่วยระบายนะครับผม
โอ้ เจ๋งมากเล
โอ๊ยมันเจ๋งอยู่แล้ว
ย สุดยอดเลย
ธรรมดาแหละ โอเคไอ้บอสมาตอนไหนวะเนี่ย
เฮ้ยผมชมสวนหน้าบ้านอยู่ครับ
บอสมาตอนไหน โอเคครับทุกคนบอสไปรอเปิดน้ำให้พี่หน่อยเลยเดี๋ยวเราจะเอาท่อนะครับทุกคนพี่เมย์
เอามาทำอะไร
เอามาจิ้มตรงนี้เลย บอสพร้อมไหม
พร้อมเลย3 2 1ไป
ไป ไม่เห็นมาเลยไม่เห็นมาเลย เอามาแล้วเหรอ เดี๋ยวเราจะลงน้ำเป็นบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อจะทำให้น้ำมันฟูออกมาเต็มก่อนเดี๋ยวดูเอ้ยบอสเอาเบาๆกว่านี้หน่อยบอส ตอนนี้รูปิดอยู่เราก็กดเปิดออกไปนะครับผมแล้วก็ทิ่มลงไปตรงนี้เสร็จปั๊บเราเติมน้ำให้เต็มครับ อุ้ยปลั๊กเปียกน้ำอ่ะพี่เมย์ระวังไฟช็อตถอดปลั๊กก่อนถอดปลั๊กก่อน
ชิบหาย
พี่ก็ไปดูดิควันมาถอดแล้วพี่ก็ดูดิน้ำโดนปลั๊กชิบหายแล้ว
ใช่ เหม็น
อะไรอูไม่ได้ทำ
อูเป็นคนใส่น้ำ
มานี่ชูมือขึ้น
โอ้ยขึ้นแล้ว
ระหว่างที่รอปลั๊กแห้ง เดี๋ยวดูความสำเร็จของโอ
ได้เยี่ยมเยี่ยมเลย
ป๊าป๊าครับปูอยากลงไปเล่นน้ำอีกเลยครับผมอาบน้ำเมื่อวานเลยครับใช้เวลาไป7 ชั่วโมงไม่ไหวคราวนี้ท่อตรงนู้นนะครับทุกคนไอ้รูตรงนี้เนี่ยที่มันเชื่อมกับท่อ PVC ที่เราฝังอยู่นะครับผมน้ำมันไหลมาปุ๊บมันจะต้องมาออกตรงนี้เห็นไหมออกแล้วเรียบร้อยระบบมันจะเป็นหมุนเวียนนะครับทุกคนนะเหมือนการเกษตรนะครับทุกคนโคตรเจ๋งอ่ะทุกคน
โอ้โห เติมน้ำตั้งนานที่เมย์โดดลงน้ำหายหมดเลย
เดี๋ยวจะมีน้องถุงทองนะครับผมแล้วก็น้องสีสุกมาเล่นด้วยแต่ว่าน้องมั่งมีกับน้องถุงเงินเนี่ยไม่ได้มาเพราะว่าจับไม่ได้จับยากเกินก็เลยเอามา2 ตัวเดี๋ยวจะเอามา
เอามาลงตรงไหน
เอาลงตรงกับพี่เมย์ไง
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวจะให้อยู่กับพี่เมย์เป็นเพื่อนกัน
ได้
อยู่กับพี่เมย์นะรักกันนะลูก
ลงมาเลย
รักกันนะอันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคราฟของเรานะครับผม
พี่เมย์อย่าทับนะ
น้องปลานี่ก็จะว่ายอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับว่ายไปว่ายมากับพี่เมย์
ธรรมชาติสุดๆได้เลย
ดูแลน้องด้วยนะ เราจะทำให้น้ำตกมันไหลออกมาให้ได้ก่อนนะครับตอนนี้
โอเค
3 2 1เสียบเลย
ปึ๊บเปิดเครื่องเปิดแล้วฮะ
รอครับทุกคน
น้ำตกจงมา
รอฮะ รอก่อนฮะรอก่อนฮะ
เฮ้ยสวยมาก
เงียบ เงียบ
อย่างวะ
น้ำตกไปทำงานชิบหายแล้วครับเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ทำอะไร
พี่ผมตกใจหมดเลย
สกปรก
เฮ้ยมาแล้ว
ใช่เหรอ
เฮ้ ออกแล้วออกแล้ว
โอเค เอาแล้วนะแป๊บนึงนะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผม
เฮ้ย
มีน้ำตกแล้ว
ดูนี่ฮะเดี๋ยวจะติดเทอร์โบให้ดู3 2 1
ปู
โอ้
ไหลเป็น
น้ำ
เขื่อนแตก
เราสามารถที่จะแบบว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จัดแจ เข้าบ้านไปสิเข้าบ้านไปสิ เข้าได้เหรอพี่เมย์
เฮ้ย
เอาดีๆ
อ้าว
ออกมา ดูครับสะพานเราสามารถรับน้ำหนักได้ดีขนาดไหนครับทุกคน
แข็งแรงมาก
ผมยังเข้าไปได้เลยออกมา ออกมาออกไม่ได้เอาเราออกไม่ได้
ออกไม่ได้
แก๊งหมีของเรานะครับผมก็ได้เกาะสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับป๊าป๊าทำให้แล้วนะลูกวันหลังอย่ามาแบบว่างองแงงงองแงงนะเข้าใจไหม
ตาทุ่มเทมากเลยนะจัดเต็มเลย
ป๊าป๊าทุ่มเท เอาไปวิ่งรับน้อง
อ้าวฟงหนีไปเลย
ทำไมนั่งฟังมาใส่ชุดคนเดียวคะ
ถ้าน้องฟังไปเสริมสวยมา
คนสวยป๊าป๊ามาไหนคะ
โอ้โหจุ๊บใหญ่เลย
นี่อาฟงหลงรักเลย
เอาฟงมาลูกมาเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการก่อไฟกันก่อนครับเพื่อนๆ
ได้เลยเราต้องมีอาหารตกถึงท้อง
<laughs> เราไม่มีเสบียงนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวฝากบอสไว้ก่อน
เรามี
ไหน
นี่
โอ้โห
กุ้งมังก
โอ้
ว้าว
ร
มังกรเหรอ
นี่กระทะ
อันนี้อะไร
โอ้โหกระทะก็มา
ใช่
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะก่อไฟตรงนี้ครับเพื่อนๆ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหผิงไฟกันก่อนผิงไฟกันก่อนรู้สึกเป็นยังไงครับคุณเมย์
สว่างจ้า
รู้สึกดีเนาะเหมือนคนเสียสติ อ่ะคุณหมอเอากุ้งมังกรมาเลยตอนนี้ไฟกำลังลุกโชน
อุปกรณ์เปิดตัว
เอามาเสียบไม้ผิงไฟผิงไฟ โอ้ยกินหอมไหม
หอมมากเลย
เหมือนคนเสียสติจริงๆนะ ให้พี่เมย์กินก่อน
ได้
อ้าวอร่อยไหม
อร่อยเอาหัว
โอเคเดี๋ยวผมจะลองชิมกุ้งมังกรของเรากันนะครับทุกคนสนุกกันไหมป๊าป๊า enjoy กันขนาดไหน
Enjoy เฮ้ยกินอาหารไงอาหาร PNG
ขึ้นมา อ่ะให้น้องป๊าป๊ากินก่อนเลยอ้ำ
เนี่ย
เงี้ย เดี๋ยวจะให้แก๊งหมีของเราสร้างความคุ้นเคยคุ้นชินกับเกาะสวรรค์ของเรากันก่อนเฮ้ย
เออ
ตัวแค่นี้มีเกาะสวรรค์ของตัวเองได้เหรอคะ หนูงงเลย ป๊าป๊าไปแอบสร้างให้ตอนไหนก็ไม่รู้
ยังไม่รู้ตัว
อ๋อหนูเริ่มต้องสั่นแล้วหนูต้องอาบน้ำอีกแล้ว หนูอยู่ได้อย่างละ2 นาทีค่ะหนูกากเดินเดิน ขาหนูถึงค่ะลูกขาหนูถึงอยู่นะคะความพยายามของพ่อหนุ่ม
โอ้โหดูอาฟงแบบ
พ่อหนุ่มเขาพยายามมาก
โอ้โหแข่งกัน
พ่อหนุ่มมาเฟียก็ไม่ยอมแพ้ โอ้ยลูกชายบ้านนี้มีแต่คนดื้อๆแต่ลูกสาวนี่นิ่งเลยเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คงจะเอาปลาเหรอลูก
อาฟงจะจับปลาเมื่อกี้
ส่วนป๊าป๊าไปไหนรู้ไหมป๊าป๊าก็จะไปตรงนี้
เฮ้ย ติด โห โอ้เปียกหมดเลย
ลูกมาว่ายน้ำกับปลาอีกไหมลูกไม่เอาเนาะเอาเกาะสวรรค์ใช่ไหมคะ
โอ้ย
อุ้ยเราใส่ล้ออ่ะทุกคนเห็นปะ
ขนาดลอยอุ้ยเบี้ยวเลยอ่ะหนักมาก
ใช่มันหนักมากแล้วแบบดูตรงนี้เราใส่ล้อเพิ่มมาเป็น2อันอ่ะเพื่อจะทำให้มันเลื่อนได้นะครับแต่ว่ามันเลื่อนไม่ได้คือมันหนักจริงๆอ่ะทุกคนไปเลิกเล่นเลิกเล่น
น้ำล้นแล้ว
เลิกเล่นแล้วค่ะ
เลิกเล่นเลิกเล่นกลับ
หนูจะ
เอาแล้วมันจะเอาปลาแล้วมันมองแล้ว
มันเห็นแล้วอ่ะ
ฟานนักล่าปลาดูดิดูมันมองปลาดิ
ใช่ ตาเหลือกแล้วมองแบบตาเหลือกแล้ว
สัตว์ในสตูดิโอ hiend คือน้องของหนู หนูเป็นเจ้จ้องอยู่นั่นน่ะจ้องอยู่นั่นน่ะจ้องเก
สัก่พักปล่อยทุกคนไปอาบน้ำคาบอยู่ที่ปากแล้ว
ง แล้วบรรยากาศเหรอคะ
รูพอดีเป๊ะเลย
ใช่
มาเฟียชอบเลยอ่ะป๊าป๊าช่างบ้านให้พอดีตัวหนูเลย
เย้
ออกได้ไหมเนี่ย
มาเฟียออกมาก่อนได้ไหมครับ เราต้องไปอาบน้ำแล้วครับผมมันเลอะแล้วครับ
ไม่ไป ไม่ไป
มาเฟียมาหาป๊าป๊าหน่อยเร็ว ไม่ไปครับ สบายครับนี่สองสาวนะครับผมก็จะอยู่บริเวณเล่นน้ำตอนนี้มาเฟียก็เฝ้าบ้านอยู่ส่วนอาฟงนะครับผมก็ทำการสำรวจพื้นที่นะครับผมเป็นยามนะฮะทุกคนเรากะจะทำให้แบบมันเบากว่านี้แล้วก็ล้อเลื่อนไปกับรถยนต์เนาะแล้วก็ไปตาม
ใช่เป็นยามเป็นยาม
ใช่
ธรรมชาติแล้วก็แบบไปแบบริมน้ำริมอะไรอย่างเงี้ยเราให้แก๊งหมีแบบว่าเล่นน้ำกันส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าเราผิดแผน หนักเกิน แค่บ้านดินเหนียวนี่ก็น้ำหนักประมาณเกือบ100
หนักมาก
โลอ่ะทุกคน
ใช่
หนักมาก
ไปอาบน้ำกันครับเลิกเล่นแล้วครับ
ไปไหม
ไม่ครับติดใจ
ไปไหมคะ ไปไหมคะอ้าวไม่ไป
อ้าวใจไม่ไปเหรอเฮ้ยมาเฟียออกมา ฟันไม่จ้องป่าแล้วลูกไม่เอารู้นั้นน้องหนูคุณแม่คุณลูกจะไปไหมคะหรือจะเล่นเกาะสวรรค์กันก่อน
อยากเล่นต่อดูท่าทาง
ไปเลยกว่าลูกป่าเดี๋ยวเราต้องกลับแล้วเนาะเดี๋ยวป๊าป๊าพามาเล่นใหม่ป่าลงมาหาป๊าป๊ามามาเปลี่ยนลงมาคุณแม่เนาะโอ้เก่งจังเลย ไปเดี๋ยวเราไปอาบน้ำนะ
อ่ะคุณลูกตามไปสิคุณลูกตามไป
ลูก ลงมาหาป๊าป๊าเก่งมากครับ
โอ้ เก่งสองตัวเลย
วันหลังถ้าเกิดเรามีที่นะครับเราจะสร้างเป็นอาณาจักรแบบบ้านดินแบบสวยๆเป็นเกาะสวรรค์
โห
เอาใหญ่ๆเลยได้ไหม
จริงๆเลย เอาแบบใหญ่ๆเลย
ให้ลงไปนอนอย่างนี้เลย
เอาแบบคนเข้าได้ด้วยนะ
ได้เอาแบบพี่เมย์ไปอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เราเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สุดสลายบ๊ายบายฝากติดตามแฟนเพจอู๋จุนHI-END ด้วยนะครับทุกคนเยอะๆปัญหานี่คือเราต้องเอาน้องปลาลูกๆของเรากลับถังก่อนเอาไป
กลับ ก่อนเร็ว
เข้ามาเร็ว
เข้ามา
ไม่งั้นเจ๊ฟันฟ้าเอาไปกินนะ
กลับถังก่อน ขึ้นมา
มีต้นแล้วหนึ่งตัว
เรียบร้อย
ชีต้าเลยเนี่ย
เร็ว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 มากเร็วมาก
<laughs>
เร็วมากเร็วมากโอ้ย
โอ้โห โอ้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 ใครจะไปทัน
เฮ้ย
นี่คือปลาคาร์ฟที่เราไปช่วยมานะครับใครที่แบบเคยดู
เอาบอกว่าเราเล่นกันต่อได้ไหม
ได้เอาน้ำตกแรงๆเลยนะ
เป็นน้ำตกแรงๆอุ้ยต่อไปเราทำเป็นคอกเลี้ยงอะไรก็ได้นะเนี่ยเอาจริงๆปะ
นี่
ใช่
เลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ดให้มันแบบลงมาว่ายน้ำแล้วทำเป็นคอกไว้โคตรสวย
มีน้ำตกให้เป็ดด้วย
ใช่เลยโอเคปะ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย